อืม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับวันนี้พอๆกับไอทีมเซิงคือเอาครับพี่น้อง มาพี่น้องนะครับมื้อนี้ได้ แนวแซ่บๆครับมากินฝากตอนพี่น้องคือเก่าครับ แกง ผักขี้เหล็กใส่หนังควายครับมื้อนี้ นี่ครับพี่น้อง มาเรียนเชิญพี่น้องนะครับมาแซ่บกันเบิร์ดสมองสุบอนนะครับ กิน แกงผักขี้เหล็กครับมื้อนี้นะครับ มาบ่ต้องบ่หลายครับคำแรกแหงหมานครับพี่น้องนะครับ อืม ครับบรรยากาศอีสานบ้านเฮานะครับพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งนี่พี่น้องหนังควายครับ กับบรรยากาศมื้อนี้ครับ ส่งบ่ายๆของวันหยุดนะครับมื้อนี้นะครับ บรรยากาศกำลังดีครับแดดลมลมตก มาพี่น้องนะครับ เสียบๆกันที่เราครับพี่น้องมื้อนี้ มาพี่น้องมาวางเว้นจาก เวียจากงานนะครับ พี่น้องนะครับ บรรยากาศนั่นเมืองแรงนะครับมื้อนี้แดดลมลมตกนะครับ กินแกงผักขี้เหล็กใส่หนังควายครับแซ่บๆครับพี่น้อง
โอ้ไม่เล็กไหม โอ้ไม่เล็กแสบบ่
อืม อ่า ครับสำหรับสำหรับคลิปนี้ก็สมมาภาควรนะครับขออย่าจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับรอติดตามรับชมคลิปต่อไปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอให้ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมร่ำรวยทุกท่านครับสวัสดีครับ